ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยท่านรองหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยท่านรองหัวหน้าพรรคและท่านเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ที่รับคำเชิญพวกเรา มาร่วมแถลงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันณพรรคเพื่อไทย อาจจะผิดธรรมเนียมบ้างนะครับต้องขออภัยปกติเราจะส่งเทียบเชิญไปที่พรรคภูมิใจไทย แต่ด้วยสถานการณ์จำเป็นเร่งด่วนนะเพื่อความชัดเจนนะครับ พรรคภูมิใจไทยเองก็ให้เกียรติกับพวกเราอย่างสูงยิ่งนะครับ ขอมาพบปะกันที่นี่และก็มาแจ้งกับพวกเราอย่างนักสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน ในนามพรรคเพื่อไทยครับต้องขอบพระคุณพรรคภูมิใจไทยที่ตอบรับคำเชิญ ของพรรคเพื่อไทยในการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแก้ไขภาวะวิกฤตโดยเฉพาะวิกฤตทางรัฐธรรมนูญนะครับ ที่เป็น เดดล็อกเป็นเงื่อนไขที่ทำให้พวกเราเองมีความยุ่งยากมากในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลเพื่อทำงานให้กับพี่น้องประชาชน เงื่อนไขข้อเสนอของพรรคภูมิใจไทยนะครับ3ประการหลักนั้นเรารับได้ และเราเองก็ถือเป็นแนวทางที่เราได้แถลง และได้ดำเนินการไปอยู่แล้วนะครับ และต้องขอบคุณอย่างสูงยิ่งก็คือ คำว่า212เสียงของ เพื่อไทยและภูมิใจไทย จะเป็นเสียงตั้งต้นนะครับที่จะเริ่มดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาล ก็ถือว่าเป็นเสียงค่อนข้างมากนะครับถ้าสองพรรคเรารวมกันแบบนี้ ประเด็นข้อสงสัยข้อกังวลต่างๆที่หลายคนหลายฝ่าย มีข้อห่วงใยอยู่ก็จะถูกตัดขาดลงไป ไม่มีคำว่า188ผมจะขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนอ่านนะครับคำแถลงของพรรคเพื่อไทยและ พรรคภูมิใจไทย เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ พรรคเพื่อไทย และ พรรคภูมิใจไทย จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยการสนับสนุนจากพรรคการเมืองต่างๆและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากหลายพรรคการเมือง ซึ่งขณะนี้มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว แต่เรายังคงต้องการเสียงสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จสามารถบริหารประเทศ และเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยเร็ว รัฐบาลที่จะจัดตั้งขึ้นในครั้งนี้ แม้จะมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว แต่เรายังต้องการสนับสนุนจากทุกฝ่าย เนื่องจากปัญหาของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนที่กำลังเผชิญอยู่ขณะนี้ มีความเดือดร้อนรุนแรง การประวิงเวลาออกไป ยิ่งทำให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้น การจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้น เรามีความประสงค์จะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ โดยเฉพาะ ในสถานการณ์การเมืองที่มีความพิเศษ ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมือง ความขัดแย้งในสังคม และวิกฤตรัฐธรรมนูญก่อตัวเป็นปัญหาของประเทศ และประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมการเมือง เราจึงต้องการเสียงสนับสนุนจากทุกพรรคการเมืองให้มาสนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย โดยยึดถือ ประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นหลักอาทิ
อะไรนะ
เมื่อฝ่ายค้านเสนอกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม รัฐบาลพร้อมจะให้การสนับสนุน นอกจากนี้ จะเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้อย่างเต็มที่ พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยเห็นว่า ทุกฝ่ายสามารถทำงานร่วมกันได้จึงกำหนดแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลดังนี้ 1. ยึดวาระของประเทศและประชาชนเป็นที่ตั้ง โดยเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจ และประชาธิปไตย นำความปรองดองสมานฉันท์กลับคืนสู่ประเทศ 2. จะเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการประชุมคณะรัฐมนตรีในวาระแรก จะมีมติ ทำประชามติขอจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยกระบวนการจัดตั้ง สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร. 3. ดำเนินการการเมืองอย่างสร้างสรรค์ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์จะร่วมกันผลักดันให้สำเร็จสิ่งใดที่เป็นปัญหาจะต้องถูกตรวจสอบและเร่งแก้ไขให้ถูกต้อง 4. จัดตั้งรัฐบาลที่มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ 5. การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ เปิดกว้างให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภามีส่วนร่วมอย่างสำคัญในการเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อผ่าทางตันระบบการเมืองของประเทศและฝ่าวิกฤตรัฐธรรมนูญที่สร้างปัญหาอยู่ในปัจจุบัน หลังจากนี้ เราจะเดินหน้าทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนในสังคม รวมทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา เพื่อแสวงหาความร่วมมือ และกำหนดเจตนารมณ์ในการบริหารประเทศ จึงร้องขอการสนับสนุนจากทุกพรรคการเมือง ทุกฝ่าย ทุกคนมาร่วมกันกอบกู้วิกฤตของประเทศในครั้งนี้ ขอบพระคุณครับ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนจะถามส่งสัญญาณยกมือขึ้นนะครับ ผมจะได้ เชิญด้าน